สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News ทุกท่านนะครับ ก็ เมื่อวานนะผมก็ได้ไปสนามแข่งครั้งแรกนะครับ เดินทางตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับ เลิกงานประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ ไปแต่งตัว อาบน้ำแต่งตัวประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มมันเพื่อนเดินทางไปถึงนู่นก็ประมาณ เที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนนะครับ ก็ไปพักที่ รีสอร์ทนะครับละมุดละมุนนะครับเป็นที่พักที่ใกล้สนามที่สุดเลย แล้วก็ เป็นที่พักที่ค่อนข้างสะอาดใหม่นะครับ แล้วก็คือทางพี่ที่ดูแลก็บริการดูแลดีมากนะครับ เช้ามานะเช้ามาก็ เช้ามาก็น้องก็ โทรมานะครับ โทรแชทมาหาผมโทร Facebook นะครับโทร โทรมาแล้วก็ผมก็ยังไม่ตื่นนะผมก็เห็นว่าน้องมันโทรมาแล้ว ก็เลยนอนต่ออีกครับ เพราะว่าเมื่อคืนดูไททานิก ดูไททานิกจนจบอ่ะเพื่อนๆเป็นมันเป็นหนังที่คลาสสิกมากๆครับ กลับมาดูอีกครั้งก็ยังคลาสสิกเหมือนเดิมสำหรับไทไททานิกนะครับ อ่าพอ น้องมันมาถึงนะช่วงเช้าผมก็ตื่นละผมบอก แชทบอกก่อนรอแป๊บหนึ่ง ผมขอล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวแป๊บเดียวนะครับ พอล้างหน้าแปรงฟันเสร็จ ใส่ชุดฟึบ ไปแล้วครับ ก็น้องน้องนินนะครับ น้องนินก็ผมรู้จักกันมานานแล้วล่ะนะครับขับเรดเดอร์ร้อยห้าสิบนะครับ ครับก็พาเพื่อนพาพี่คนหนึ่งนะพี่เมานะพี่เมานะครับ ขับ ซี บี อาร์ สองร้อยห้าสิบ มานะครับ ก็เดินทางออกไปด้วยกันเลยนะครับ ก็ให้ ให้น้องน้องนินนะครับนำแล้วก็พี่เมาแล้วก็ผมปิดท้ายนะครับ ไปที่สนามเลยนะครับ ถึงเราก็ไปซื้อตั๋วนะเพื่อนๆ เขาเรียกเป็นซื้อเป็นสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์สำหรับติดมอเตอร์ไซค์ของเราเพื่อลงสนามแข่งนะครับถ้าเพื่อนๆจะลงครึ่งวันเนี่ย ราคามันจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าจะลงเต็มวันตั้งแต่แปดโมงเช้าเนี่ย เพื่อนๆต้องจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมค่าน้ำมงน้ำมันต้องไปเติมเองนะครับ แล้วก็ในสนามเนี่ยเขาจะไม่มีปั๊ม ไม่มีปั๊มน้ำมันให้เราต้องขี่ออกไปเติมข้างนอกเอง นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับผมหรอการขับขับขี่ครั้งแรกเป็นยังไงเหรอครับเพื่อนๆ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้เราถึงสนามแล้วนะเราก็จะมาเล่าจุดที่ว่า ก่อนมาขับขี่ในสนามเนี่ยผมไปฝึกอะไรมา ผมไปเรียนรู้อะไรมาบ้าง นะครับ ก่อน ก่อนจะมาถึงสนามแข่งเนี่ยเป็นปีแล้วผมได้เรียนรู้จาก นักแข่งมืออาชีพนะครับ ที่เขามาถ่าย YouTube ให้เราดูนะครับว่าการจับแฮนด์จับอย่างไร นะครับ การใช้คลัตช์ใช้เกียร์เนี่ย ใช้อย่างไรนะครับ เมื่อก่อนถึงโค้งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เราไปศึกษาตรงนี้มานะครับ แล้วก็มาฝึกจริง พอฝึกจริงจน พื้นฐานมันได้ปุ๊บเนี่ย นะครับเพื่อนๆเราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนนะครับ พื้นฐานเราต้องรู้ก่อน ถ้าเราไม่อยากไปเรียนนะครับ อันนี้ผมแนะนำส่วนตัวผมนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นพรสวรรค์หรือเปล่านะครับ ผมเรียนรู้จากเฟซจาก YouTube ก่อน จากนักแข่งที่เก่งๆก่อน แล้วผมก็เอาไปฝึกจริง ฝึกเอง นะครับ พอฝึกเองเป็นปุ๊บ พอผมมาสนามแข่งครั้งนี้คือ มันสุดยอดมากๆนะครับ มันเหมือนเป็นกุญแจดอกหนึ่งอะที่ทำให้ผมแบบ ขี่ได้ดีขึ้นอะ ขี่ได้ดีกว่าเดิมมั่นใจกว่าเดิม แล้วน้องที่ไปลงสนามกับผมนะครับ ก่อนกลับนะครับ เขาคอมเมนต์ว่า เออพี่ขี่ดีมาก ถ้าพี่ได้ขี่กับคนเก่งกว่านี้ พี่จะเก่งกว่านี้อีก นะครับ เพื่อนๆคือ มันผมไม่รู้ว่ามันเป็นพรสวรรค์ผมหรือว่ามันเป็น มันเป็นพรแสวง เพราะว่าตอนเด็กๆอะผมชอบปั่นจักรยานนะครับ กว่าจะปั่นจักรยานได้ผมล้มเป็นสิบยี่สิบรอบ แผลเต็มขาหมดเลยนะครับ แต่ผมไม่เคยท้อ แล้วพอผมปั่นได้แล้วผมก็เลยปั่นมาตลอดเล่นจักรยานเสือภูเขา เอ่อเล่นจักรยานวิบากนะครับ แล้วก็ปั่นจักรยานพาแฟนซ้อนท้ายไปเกาะสีชังนะครับ ปั่นจักรยานพาแฟนซ้อนท้ายไปนครนายกแก่งสามชั้น แล้วก็ปั่นจักรยานพาแฟนซ้อนท้ายไปนครปฐมแฟนเก่าผมนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเป็นอะไรที่ นักปั่นจักรยานก็ไม่เอานะครับ ไม่สามารถทำแบบผมได้ นะครับเพื่อนๆก็อันนี้ก็เป็นคือผมบ้าอยู่แล้ว ผมขับซูซูกิเนี่ยเพราะว่าผมเป็นทีมคนบ้า นะครับ คนบ้าขับซูก็น่าจะน่าจะเข้าคอนเซปต์ทุกอย่างแล้ว นะครับ พอไปลงสนามคือแบบ เราแค่พอเราลงสนามปุ๊บเนี่ยเรามีทักษะพื้นฐานอะไรต่างๆแล้วใช่ไหมฮะ พอเราไปลงสนามจำลายจำโค้งให้ได้ แล้วก็ค่อยๆเข้าโค้งเข้าอะไรไปนะครับ พอขี่หลายๆรอบ พอขี่ห้ารอบสิบรอบเนี่ย สมองมันจะจดจำทักษะการเข้าโค้งการใช้เกียร์ความเร็วต่างๆ นะครับ พอเราจำได้ทีนี้แหละครับมันเลยนะครับ มันเลยนะครับ ขี่กับน้องมันมากๆนะครับ คือแบบเอาง่ายๆเลย ผมสรุปง่ายๆเลยคือสนุกมาก แล้วมันเป็นกุญแจที่ทำให้ผมแบบ ขี่ได้ดีโคตรๆอ่ะ คือแบบดีสำหรับผมนะ อาจจะมีคนที่ดีกว่าผมอันนี้ผมไม่รู้ แต่สำหรับผมแล้วคือแบบ โอ้โห มัน very good มากๆ มันปลดล็อก มันเป็นประตูสู่สู่อีกขั้นหนึ่งเลยในการขับขี่มอเตอร์ไซค์สปอร์ต นะครับเพื่อนๆ ก็นั่นแหละอย่างที่น้องเขาคอมเมนต์คือถ้าเราได้ขี่กับคนที่เก่งกว่านี้นะ พี่จะเก่งกว่านี้อีก เขาบอกอย่างนี้เลย ผมบอกเอ้ยน้องไม่ได้อวยพี่ใช่ไหม ผมไม่ได้อวยพี่ พี่ขี่ดีอยู่แล้วเนี่ย ผมขี่ตามพี่นี่พี่พี่ขี่ครั้งแรกลงสนามครั้งแรกแล้วพี่ ขี่ดีขนาดเนี้ยถ้าพี่ได้ขี่กับคนที่เก่งกว่านี้ พี่จะเก่งกว่านี้อีกนะครับคำนี้คือแบบเฮ้ย ไอ้เหี้ยแบบ ก็มาสุดยอดนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปอีกนะ เดี๋ยวต้องดูดูหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากสำหรับเพื่อนๆที่อยากลงสนามนะครับ ถ้าไม่อยากไปเรียน มีใจรักอยู่แล้วให้เรียนรู้ ให้เรียนรู้เองนะครับ หาตามช่อง YouTube ก็ได้ แล้วก็ฝึกเอง ฝึกในที่ที่มันปลอดภัยนะครับ พอฝึกเสร็จแล้ว แล้วเรามั่นใจแล้วว่าเราทำได้ ตามพื้นฐานตรงนี้แล้ว แล้วเราค่อยไปสนามจริง นะครับ แล้วทุกอย่างมันจะ perfect มากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยาก ไปสนามแข่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้เป็นความรู้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่อง Thailand Motorcycle News ต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ